สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เพิ่มเติมให้นะครับ ก็เป็นคลิปเสริมเกี่ยวกับการทำ background ประเภทตารางนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต่อยอดจากท่านที่ถามมานะครับ แล้วก็ได้ทำในเวอร์ชัน iPad ไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็มีบางท่านอยากได้เวอร์ชันเกี่ยวกับ PC ด้วยนะครับ PC แล้วก็ Mac นะครับ ว่ามันมีขั้นตอนการทำอย่างไร จริงๆ ในบทเรียนการทำ pattern นะครับ เราก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ เรื่องของการ create พวก symbol ต่างๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำใน Affinity Designer เวอร์ชัน PC หรือเวอร์ชัน Mac กันนะครับ ว่าเรามีวิธีการทำอย่างไร โอเค เราสตาร์ทกันเลย เราเริ่มต้นที่ Command N นะครับ ผมก็จะ New Project ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกเป็นไซส์ 3,000 คูณ 3,000 เอาไว้ละกันประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะไปสร้าง Artboard นะครับ ก็ไปที่เครื่องมือ Artboard นะครับ ที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ไปที่ Artboard นะครับ แล้วก็ไปเลือกสร้าง Artboard 1 นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการ Duplicate นะครับด้วยการกดปุ่ม Option หรือ Alternate ที่แป้นคีย์บอร์ดของคุณนะครับ แล้วก็กด Shift ด้วยนะครับ จับลากออกมาได้เลยนะครับ มันก็จะออกมาเป็น Artboard นะครับ อีก1 Artboard นะครับ คุณก็ Rename นะครับ ด้วยการกด Enter ก็ได้นะครับ หรือคลิกไปที่ Layer ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์เป็น Artboard 2 นะครับ ที่ Artboard 2 นี้นะครับ ผมก็จะย่อ scale Artboard 2 ลงมานะครับ เอาไว้สักประมาณนี้แล้วกัน คือสุดแล้วแต่นะครับว่าใครจะย่อลงมาขนาดไหนเท่าไหร่นะฮะ ทีนี้ผมก็จะไปลากเส้นไกด์มาด้วยนะครับ ทีนี้เส้นไกด์ของผมเนี่ยก็จะลากมา 1 เส้นก็พอ แล้วหลังจากนั้นก็ไปใช้ Pen Tools นะครับในการที่จะสร้างเส้นนะครับ ก่อนจะสร้างเส้นนะครับ คุณก็ไปปิดเอาเฉพาะ Color นะครับ ไปเลือกเอาเฉพาะเส้นนะครับ ไม่เอา fill นะฮะ แล้วก็ไปคลิกนะครับ ที่จุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุดนะครับ ประมาณนี้ก็จะได้เส้นมา 1 เส้นนะครับ ทีนี้คุณก็กดนะครับ คลิกขวานะครับ คุณก็ไปเอาเส้นลายออกก็ได้นะ ไปเอาเส้นลายจับย้ายออกมาไว้นอก artboard ก็ได้ มันก็จะหายไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นไอ้ตัวเส้นของคุณเนี่ย คุณก็ทำการปรับนะครับ แล้วแต่ใจชอบนะครับ ผมก็จะปรับขนาดเอาไว้ให้เราเห็นชัดๆก่อน สักประมาณนี้แล้วกัน สัก 4 หรือ 5 นะ ก็ประมาณ 5 พิกเซลเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วผมก็จะทำการ duplicate นะครับ ทีนี้วิธีการทำการ duplicate ก็คือผมจะกด Command J นะครับ กด Command J เรียบร้อยนะครับ ที่ Layer คุณสังเกตว่ามันจะมี Layer เพิ่มขึ้นมานะครับ1 Layer แต่ว่า Position ของมันเนี่ย มันจะอยู่ที่เดิมนะครับ ทีนี้วิธีการที่จะ Duplicate ให้มันมีตำแหน่ง Position ที่มันเท่าๆกันเนี่ย ผมก็จะไปเปิดเอา ตัว Studio นะครับ แล้วก็ไปที่ Transform นะครับ ไปเอาเครื่องมือ Transform นี้ขึ้นมานะฮะ พอเรามีเครื่องมือ Transform นี้นะครับ มันก็จะง่ายในการที่เราจะเซตหรือขยับให้มันมีระยะนะครับที่เราพอจะคาดการณ์ได้นะครับว่ามันขยับไปกี่พิกเซลอะไรทำนองนั้นนะครับ ผมก็จะขยับไปตามแกน x นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันเป็น 68 ผมก็อาจจะพิมพ์ไป 120 นะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือ 140 แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ 140ผมก็พิมพ์ไปที่ประมาณ 140 นะครับ หลังจากได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้คุณ duplicate ไปเลย ทีนี้หลังจากที่คุณพิมพ์ระยะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วคุณก็ duplicate เนี่ย มันจะทำการ duplicate ในระยะที่เท่าๆกันไปเรื่อยๆนะครับ คุณก็ทำการ duplicate อีก ผมก็กด Command J นะครับ มาอีกสัก 3 เส้นแล้วกัน มันก็จะกลายเป็น 4 เส้นนะครับ ทีนี้เจ้า 4 เส้นนี้เนี่ย ผมก็จะทำการ crop เลยนะครับ crop เลยนะครับ crop ทั้ง 4 เส้นเลย แล้วก็ทำการกด Command G นะครับ ก็คือทำการกรุ๊ปนะครับ Command G เสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณก็ไปที่ Symbol นะครับ ไปที่ Symbol ด้วยการไปที่ View นะครับ แล้วก็ไปที่ Studio มันจะมีคำสั่ง Symbol นะครับ ไปที่ Symbol นะครับ คุณไปที่ Symbol มันจะมี Symbol Property ขึ้นมาแบบนี้นะครับ พอคุณไปที่ Symbol Property แล้วนะครับ ให้คุณไป Create นะครับ ไป Create Symbol นะครับ คุณก็จะเห็นว่ามันมี Symbol 1 เกิดขึ้นมาตรงนี้นะครับ โอเค หลังจากที่คุณได้ Symbol 1 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการ Duplicate เจ้าตัว Symbol 1 นี้นะครับ มาไว้ที่ Artboard 1 นะฮะคุณอาจจะจับขยับ Artboard มาใกล้ๆกันก็ได้นะครับ จะได้เห็นภาพชัดนะฮะคุณก็ทำการ Duplicate นะครับ ด้วยการกดปุ่มนะครับขออภัยนะฮะ Duplicate ด้วยการกดปุ่ม Option นะครับ หรือปุ่ม Alternate นะครับ ที่แป้นคีย์บอร์ดของคุณนะครับ เอามาวางไว้ที่ Artboard 1 นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ Duplicate ตัวนี้นะครับ ผมก็ทำการกด Command J นะครับ Duplicate นะครับ หลังจากนั้นผมก็ขยับระยะนะครับ กะให้มันเท่าๆกันประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็กด Command J ต่อไปนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับตามระยะที่เรากำหนดนั่นแหละนะครับ หลังจากนั้นก็ crop เลยนะครับ แล้วก็ย่อนะครับ เส้นให้มันมาอยู่ในกรอบนะครับ artboard ของเรานะครับ ทีนี้ประโยชน์นะครับในการสร้าง symbol นะครับ อย่างที่ถ้าใครที่ เรียนในบทที่ทำ symbol เนี่ยก็จะได้เห็นว่ามันจะมี สีส้มๆเนี่ยขึ้นอยู่ที่หน้า layer นั่นหมายความว่า symbol ของคุณทำงานได้สมบูรณ์แล้วนะครับ ดังนั้นเวลา symbol ของคุณทำงานได้สมบูรณ์แล้วนะครับ ถ้าคุณกลับมาแก้ไขอะไรก็ตามนะครับที่ symbol 1นะครับ ใน artboard ของคุณนะครับ มันจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ โอเค ยกตัวอย่างเช่น ผม double click เข้ามานะครับที่ symbol ที่เราสร้างเอาไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะไปทำการปรับขนาดเส้นนะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวเส้นเนี่ยมันก็จะได้รับการแก้ไขไปด้วยนะครับ เส้นนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะได้รับการแก้ไขไปด้วย ซึ่งอันนี้จะเป็นความสะดวกในการสร้างงานของเรามากๆเลยนะครับ แม้ว่าคุณจะเอาไปเปลี่ยนลักษณะของเส้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปใช้ dot นะครับ ใช้จุดนะฮะ แล้วพิมพ์ค่าเข้าไปนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะเปลี่ยนหมดเลยรวดเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้จะง่ายในการที่จะเอาไปทำ pattern นะครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับ โอเค หรือว่าจะไปเปลี่ยนลักษณะของ brush นะครับ อาจจะไปปรับลักษณะของ pressure นะครับ pressure นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ เนี่ยฮะ หรือคุณจะเปลี่ยน pressure เป็นรูปแบบต่างๆนะครับ อันนี้คุณก็เปลี่ยนได้อิสระเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็แก้ไขเฉพาะตัว symbol หลักของคุณนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนทุกๆ symbol เลยนะครับ รวมไปจนถึงสีด้วยนะครับ คุณอาจจะปรับสีนะครับ อันนี้เป็นสีแดงนะครับ แบบนี้มันก็จะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เส้นนี้เนี่ยผมอาจจะไปปรับ pressure ให้มันตรงข้ามกันก็ได้นะครับ เมื่อกี้มันเป็นทรงนี้อ่ะ อันนี้ผมจะเอาเป็นทรงนี้นะครับ เพื่อให้มันตรงข้ามกันนะครับ นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ unlimit เลยนะครับ คุณสามารถจะปรับได้ ซึ่งนี่ก็ง่ายในการที่จะไปทำพวกลายผ้าในการที่ทำ pattern ต่างๆนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการใช้งาน symbol ของเรานะครับ ก็ไปลองใช้กันดูแล้วกันนะครับ เทคนิคนี้ไม่ยากนะครับ คุณสามารถเอาไปต่อยอดสร้าง pattern ได้อีกเยอะมากเลยนะครับ ด้วยการใช้ symbol นะครับ แล้วก็แก้ไขเฉพาะตัวที่อยู่ใน symbol เรานะครับในตัว artboard หนึ่งที่เป็นงานของเราเนี่ยมันก็จะแก้ไขไปด้วยทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ไปลองทำกันดูแล้วกัน ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ